ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้มีการจัดการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมศิลป์แผ่นดินสยามภาคเหนือ ที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมนางสาวลิปิกากำลังชัยรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเปิดงานการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านรวมศิลป์แผ่นดินสยามภาคเหนือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนร่วมชมร่วมเชียร์อย่างคับคั่งเพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมเผยแพร่ดนตรีและการแสดงพื้นบ้านให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและเกิดกระแสอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดพื้นที่ให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนได้แสดงความสามารถรวมถึงยกระดับขีดความสามารถของดนตรีพัฒนาเทคนิคทางการแสดงตลอดจนสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับศิลปะวัฒนธรรมไทยมีการจัดประกวดทั้งสี่ภาคและทีมผู้ชนะการประกวดในแต่ละภาคก็จะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานเงินรางวัลพร้อมกับเกียรติบัตรครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับการแสดงดนตรีและการแสดงพื้นบ้านของภาคเหนือจะเป็นการแสดงที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองต่างๆที่มีความหลากหลายมีความนุ่มนวลอ่อนช้อยอันเป็นคุณลักษณะเด่นประจำภาคของคนภาคเหนือค่ะแต่ในบางเพลงหรือว่าการแสดงที่ต้องการความเข้มแข็งก็สามารถนำเสนอได้อย่างฮึกเหิมน่าประทับใจติดตาตรึงใจแก่ผู้ที่ได้รับชมค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าทั้ง